เปิดช็อตที่ชัชชุอรโมกศรีเดือดทนไม่ไหว วีนไม่สนอะไรแล้วต่อหน้าโค้ชลั่นทีมเรามันรวนมันช้าไปหมดแล้ว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพ่ายเกาหลีใต้ไป 1-3 เซตนะคะ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 หรือ vnl2024 สัปดาห์ที่ 1 ที่ประเทศบราซิลนะคะ 3 นัดก่อนหน้านี้ไทยแพ้รวดแพ้สหรัฐอเมริกา 1-3 เซต แพ้เซอร์เบีย 0-3 เซต และแพ้แคนาดา 1-3 เซต ส่วนเกาหลีใต้ค่ะแพ้มา 3 นัดรวดเช่นกัน แพ้จีน แพ้บราซิล โดมินิกัน 0-3 เซตทั้งหมด ซึ่งผู้เล่น 6 คนแรกของไทยประกอบด้วยทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข ชัชชุอรโมกศรี วิภาวีสีทอง ธนชชาสุขสด และณัฐนิชาใจแสน ลงสนามโดยมีปิยนุชแป้นน้อยลงเป็นผู้เล่นอิสระ เซตแรกค่ะ เริ่มมาอย่างสูสีแต่กลางเซตนะคะ สาวเกาหลีค่ะก็เร่งเครื่องทิ้งห่างและชนะไป 25-19 เซตที่ 2 เกมสูสีกันมากขึ้น ไทยเล่นเกมรับได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ก่อนชนะไป 25-23 ตีเสมอ 1-1 เซต เซต 3 เกาหลีใต้ยังคงรับแน่และตบเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำชนะไป 25-16 เกาหลีใต้ขึ้นนำ 2-1 เซต เซตที่ 4 เกมยังคงเป็นของเกาหลีใต้ที่ดูดีกว่า และไม่พลาดเอาชนะไป 25-18 ทำให้ไทยนะคะพ่ายแพ้ไป 1-3 เซตนะคะ เรียกได้ว่าคะแนนก็ค่อนข้างห่างนะคะ 19-25 25-23 16-25 และ 18-25 และแพ้4นัดรวดในสัปดาห์แรก และสำหรับประเด็นที่เราจะพูดกันนะคะ นั่นก็คือเป็นช่วงที่เปลี่ยนนะคะ ขอเวลานอก เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ พูดถึงเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งบุมบิมนะคะ วีนไม่สนอะไรแล้วค่ะเนื่องจากโค้ชนะคะ มีการเปลี่ยนตัวนักกีฬาเข้าออกค่อนข้างบ่อยทำให้กลัวว่าตำแหน่งนะคะ มันจะผิดพลาด ซึ่งบุมบิมนะคะ ก็ได้บอกเลยค่ะว่า ตอนเปลี่ยนลงมาช่วยทบทวนตำแหน่งหน่อยได้ไหม เพราะว่ามันรวนเกมมันช้า ซึ่งงานนี้ค่ะ ก็วีนฉ่ำต่อหน้าโค้ชไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าแฟนๆวอลเลย์บอลดูอยู่นะคะ ก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าโค้ชนะคะ มีการเปลี่ยนตัวนักกีฬาบ่อยมาก แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวเข้าออกตลอดเวลา ซึ่งอาจจะทำให้มีการผิดตำแหน่ง ซึ่งมันก็มีการผิดตำแหน่งจริงๆค่ะ ก็ในเกมนั้นนะคะ ไทยก็เสียคะแนนไปฟรีๆค่ะ ท่ามกลางแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวค่ะว่า ท้อเหลือเกิน สงสารนักกีฬาเกิน สงสารนักกีฬาคงอึดอัดมากถึงต้องพูดคำนี้ออกมา แก้เกมไม่ได้ แก้กันเองก็แล้วกัน เปลี่ยนตัวมั่วไปหมด ช่วยแต้มให้เกาหลีไม่เคยชนะใครมา2ปีแล้ว ผู้ช่วยโค้ชถึงกระส่ายหน้าพร้อมกัน กอดนะลูกสาว ทั้งสนาม ไปต่อนะ ทบทวนตัวเองได้แล้วนะ สงสารน้อง สงสารนักกีฬา ทำไมผู้ช่วยโค้ชถึงส่ายหน้าพร้อมกัน เป็นกำลังใจให้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยต่อไป และอยากให้มีการเปลี่ยนโค้ช และนี่นะคะก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่แฟนๆวอลเลย์บอลค่ะ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น หลังจากที่เห็นช็อตที่บุ๋มบิ๋มนะคะ ได้พูดไปเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวของนักกีฬา ซึ่งจากที่แอดได้ดูนะคะว่า ก็มีการเปลี่ยนตัวค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าตัวหลักนะคะ เหมือนโค้ชจะเก็บไว้เลยค่ะ ก็ส่งตัวออมสินศศิภาพรมาแทนบ้าง ส่งดลพรมาแทนบ้างนะคะ และอีกหนึ่งจุดค่ะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือวันนี้ค่ะ ตัวเซตของเรานะคะ อาจจะจ่ายบอลไม่ค่อยหลากหลายทำให้ทางด้านเกาหลีเองนะคะ ก็คือจับทางเราได้ค่อนข้างหมด แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเกาหลีใต้ค่ะ มีเกมรับที่ค่อนข้างดีนะคะ วันนี้แล้วก็เกมเสิร์ฟค่ะ เขาทำลายการรับบอลแรกของเราไปได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ นั่นก็คือเกมรุกของเรายังไม่เด็ดขาด บอลสูตรไม่ค่อยมีเลยค่ะ ก็จะมีแต่บอลโครงสร้าง ซึ่งตอนนี้นะคะทำให้สาวไทยของเราไม่สามารถเก็บแต้มไปในการแข่งขันสนามที่ 1 ได้เลยนะคะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเราต่อไปนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ